สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ถ้าคุณเดินออกจากชีวิตเค้าจริงๆแล้วนะคะ Random ใน 7 วันต่อจากนี้นะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ตุลย์ เมถุน ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ มีไพ่ The Leader of Air นะคะ 5 ดาบ แล้วก็ The Chariot นะคะ มีความรู้สึกว่าชาวธาตุลมหลายๆคนนะคะ ในที่นี้นะ คุณอาจจะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันมีสถานการณ์ที่เป็นปัญหาเป็นความขัดแย้งนะคะ ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มีอะไรที่มันไม่ลงรอยกันนะคะ มีไพ่ดาบขึ้นมา2ใบเลย แล้วก็ตัวอัศวินขึ้นมาด้วย เหมือนกับคุณรู้สึกว่าคุณต้องฝ่าฟันอะไรเยอะมากเลยในการที่จะทำไปตามแผนชีวิตของคุณน่ะนะคะ เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมหน่อย พลังงานของคุณเป็นยังไงอีกนะ มีไพ่7เหรียญขึ้นมานะคะ Seven of Earth 4ดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่2ถ้วยนะ จริงๆแล้วชาวธาตุลมในช่วงเวลานี้นะคะ เรารู้สึกว่าหลายคนน่ะใช้เวลาในการ healing ในการเยียวยาตัวเอง ช่วงเวลานี้อาจจะหยุดนิ่งกับพักเบรกหรือความสัมพันธ์อะไรบางอย่างไป อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เรียนรู้ประเมินสถานการณ์ พยายามที่จะทำอะไรที่เป็นการต่อยอดนะคะ ให้ตัวเองไปในทิศทางที่มันโอเคมากขึ้น คุณประเมินกับสถานการณ์รอบข้างตลอดเลยกับสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามี2ถ้วยขึ้นมาเนี่ย คุณน่าจะได้เจอหรือว่าน่าจะได้เจอกับใครที่คุณรู้สึกคลิก รู้สึกว่าใช่ หรือว่าคุณยังมี passion อะไรบางอย่างอยู่กับคนที่คุณเคยคุยด้วยอะนะ ก็มันพูดในหัวข้อของคนเก่าๆเนาะ ต้องบอกว่าบางคนถ้ายังนึกถึงคนเก่าอยู่เนี่ย เราก็มองว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่คุณยังยึดกันไว้อะนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ หรือว่ามีความห่วงใยห่วงหากันอยู่ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะ พลังงานของเขาล่ะ มีไพ่8ถ้วยนะคะ ไพ่แห่งวัน แล้วก็2ไม้เท้านะคะ ตัวเขานะเราว่าตอนนี้โฟกัสกับเรื่องของอนาคต เรื่องของเป้าหมายชีวิตของเขานะคะ ที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เดินออกจากสถานการณ์อะไรบางอย่างแล้ว อาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว ก็อย่างที่คุณกับเขาตัดจบกันเนาะ เขาเลือกที่จะเดินออกจากสถานการณ์ที่มัน toxic ทำให้ตัวเองรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เรียกว่าหยุดนิ่งพักเบรกกับความสัมพันธ์เนาะไปเลยนะคะ อาจจะไม่ได้มีความรักหรือว่าอาจจะไม่ได้ เริ่มต้นรักครั้งใหม่นะในช่วงเวลานี้ของเขานะ เพิ่มเติมนะ มีไพ่ Curandera of Fire ค่ะ มีไพ่ Ace of Fire 1 ดาบนะคะ แล้วก็ไพ่10ถ้วยนะ คนคนนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่ให้ feeling ความรู้สึกอบอุ่น ตอนนี้เขาน่าจะแฮปปี้กับการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว การที่อยู่กับคนรอบข้าง คนที่รักเขานะคะ หรือว่ามีความผูกพันกันแล้วว่าเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ให้กับคนในครอบครัว แล้วก็มี passion กับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน แก้ไขปัญหาอุปสรรคที่ผ่านเข้ามา แล้วเขาทำเหมือนอยากที่จะให้ชีวิตเขามันเดินหน้าด้วยความชัดเจนมากขึ้นเนาะ ไหนมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไง ถ้าคุณเดินออกจากชีวิตเขาจริงๆแล้วเนี่ย คุณจะกับเขาอะเดินออกจากกันแล้วเนี่ย Random นะคะ อีก 7 วัน สถานการณ์มันจะเป็นยังไงคะ มันขอดูหน่อยนะ สถานการณ์มันจะเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่10เหรียญขึ้นมาค่ะ 6เหรียญ แล้วก็2ไม้เท้านะคะ ถ้าคุณเดินออกมาแล้วเนี่ย เรามองว่าสถานการณ์นะ ทั้ง2คนนะคะ จริงๆอะรู้สึกว่ายังมีการติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือว่ายังอยากที่จะแชร์ริ่งกัน ยังอยากที่จะแบ่งปันข้อมูลแนวคิด ทัศนคติอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันอยู่นะคะ มันเป็นพลังงานที่ดีนะ เรามองว่าเหมือนกับไปสร้างหลักปักฐานในเรื่องของความมั่นคงของการเงินให้ตัวของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมหน่อยซิว่าเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงต่อคุณคะ ถ้าเราเดินออกมาจากกันแล้วเนาะ Random 1 สัปดาห์นะคะ Judgment 4 ดาบนะคะ แล้วก็ The Sun นะ มันมีพลังงานของการที่ไปเยียวยาหัวจิตหัวใจตัวเองนะคะ พอจากที่คุณเดินออกจากชีวิตเขาแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้วแหละ ฟื้นฟูตัวเองกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มีความหวังใหม่ในชีวิต ทำตัวเองให้มีความสดใสร่าเริง มีพลังงานบวก มีพลังงานในการใช้ชีวิต พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เราเห็นว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขาน่าจะพักเบรกเยียวยาให้ตัวเองอยู่นะ ถามว่ามันมีในเรื่องของการฟื้นฟูเนี่ย อยากที่จะวนกลับเริ่มต้นไหม ซึ่งเรามองว่าอาจจะอยากให้ตัวเองมีความแข็งแรงขึ้นก่อนนะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเพิ่มเติม The Star ขึ้นมานะคะ มีไพ่ Three of Wands มีไพ่8ไม้เท้า มันขออีก1ใบนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณเหมือนกันนะ บางคนเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จริงๆมันโอกาสในการไปต่อมันยังมีความหวัง มีอะไรอยู่หลังจากที่เราพักเบรกแล้วก็ฟื้นฟูกันไปนะคะ หลายๆคนเขาคิดอย่างนั้นนะ หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าอยาก move on ไปข้างหน้าก็ได้ อยากให้คุณมีความหวังอะไรใหม่ๆในชีวิตแล้วนะคะ แต่ก็ยังอยากที่จะ sharing หรือว่าอยากรู้ข่าวสารของคุณอยู่นะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อย เขาคนนี้นะคะ เขาจะ take action อะไร มีไพ่ Knight of Swords ขึ้นมา อัศวินถือดาบ The Magician นะคะ มีไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็สี่ถ้วยนะคะ มันมองว่าคนคนนี้นะ เขาน่าจะไม่ได้แสดงออกว่าเขาสนใจอะไรคุณขนาดนั้น ถามว่าถ้าเกิดมีการที่จะปรับความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย เขาพร้อมนะคะ อยากที่จะปรับความเข้าใจกับคุณ หรือว่าเรียกว่ามาเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆที่มันมีอยู่นะ แต่ว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสที่เรื่องนี้มากนัก หรือว่าจะ take action อะไรให้คุณได้เห็นอะไรขนาดนั้น แนวโน้มของเขาก็อาจจะทำเป็นเหมือนไม่ได้สนใจอะไรมากนะคะ อาจจะไปโฟกัสที่ในเรื่องของการเงินเป็นหลักเนาะ แต่ถ้าคุณอยากปรับความเข้าใจเนี่ยเขาก็พร้อมนะ ดูแล้วนะ โอเค ไหนมาดูเพิ่มเติมซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้ม outcome มีไพ่3เหรียญขึ้นมานะคะ ในความสัมพันธ์นี้มีไพ่8ถ้วย มีไพ่3ดาบนะ มันยังมีความเจ็บหรือมีความรู้สึกที่เป็นสถานการณ์ที่อาจจะไม่น่าไว้วางใจ หรือเป็นสถานการณ์ที่อาจจะไม่รู้สึกว่ามันโอเคหรือดีต่อใจเท่าไรนัก เลยรู้สึกว่าบางอย่างก็อยากที่จะเดินออกอยู่ ยังไม่ได้อยากที่จะเดินกลับเข้ามา แต่มันก็มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องราวสถานการณ์อะไรบางอย่างเนาะที่มันทำให้เจ็บ ทำให้รู้สึกเศร้า หรือว่ารู้สึกว่าไม่โอเค อาจจะมีการกลับมาพูดคุยกันเป็นลักษณะของเพื่อน การที่จะพัฒนาต่อยอดไปในแบบคนรักเราอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากสำหรับกองนี้นะคะ ก็มีไพ่ The Devil ขึ้นมาด้วยนะคะ หลายคนในช่วงนี้เรามองว่า outcome ก็อาจจะให้ความสนใจกับเรื่องที่ตัวเองสนใจมากกว่าความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรัก อาจจะไปสนใจในเรื่องของเกมกีฬาหรือว่าสิ่งที่มันเป็นความบันเทิงที่คุณสนใจติดซีรีส์หรืออะไรก็แล้วแต่นะ คือสิ่งที่คุณเป็น passion นั่นแหละนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมกันนะคะ มีไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะ โอ้โห 10 ถ้วยยังไงนี้ อัศวินถือถ้วยนะคะ แล้วก็3เหรียญ มีโอกาสของการที่ได้กลับมาอย่างน้อยเนี่ย ในเรื่องของการวนกลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ มีความห่วงใย มีความใส่ใจ คำแนะนำเนี่ยบอกเลยว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้ใช้เหตุผลใช้ความถูกต้องนำนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของความสุขความสบายใจของตัวเองเป็นที่ตั้ง ถ้าเกิดคุณกับเขายังมีความผูกพัน ยังเป็นครอบครัว ยังมีความรักความหวังดีให้แก่กัน ยังไงมันก็มีการวนกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะ โอเคมาดูเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะคะ คำแนะนำจากไพ่ค่ะชาวธาตุลมนะ มีไพ่8เหรียญนะคะ มันมีลักษณะของการอดทนการรอคอย โอกาสของความรักและการที่ต้องหาจุดสมดุลนะคะ ให้กับตัวเอง การพักเบรกเนาะช่วงเวลานี้หาจุดสมดุลให้ตัวเองว่าอยู่จุดไหนแล้วคุณโอเค คุณสบายใจนะคะ คุณจะมีโอกาสมีทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เข้ามานะคะ เป็นจุดที่คุณจะต้องเลือกนะ แล้วก็เรามองว่าช่วงเวลานี้คุณอาจจะอยากพักเบรกมากกว่าเนาะ แล้วก็เรียกว่าโฟกัสกับสิ่งที่มันเป็นในเรื่องของความมั่นคงทางเรื่องของการเงินนะคะ โอเค มา เดี๋ยวมาดูลัคนาราศีกันจะตรงกับที่คุณคิดไว้ไหมนะคะ มีชาวพิจิกนะ ชาวตุล ชาวพฤษภนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เป็นดวงภาพรวมมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังเป็นแนวทาง หรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ อยากขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะ มีความสุขสมหวังนะคะ อย่างที่ตั้งใจนะคะ ไม่ว่ามีเป้าหมายในเรื่องใดนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินความรักก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ